สเต็กอ่ะไม่กับบ่อยากดอก ไม่อ่ะ อยากสิกินแก้วปลากระเดิดมากกว่า
ไม่อ่ะ ตอนแรกเนี่ย กินปลาข้อกับอ้ายบ่ละ
เห็นกระจับเอาติล่ะ
เมย์ นี่หวีมันยังดีๆอยู่เลยทำไมไม่เก็บอ่ะ
โอ้ยไอ้เที่ยอยากได้อ่ะก็คือ ไออินนั่นล่ะ
อยากได้หนาคือไอ้อิน
บ่แม
เอาอุ้ย
่น อยากได้ จังชี จังชี
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
ไออินอ้ำ
จ้า
หมดเลย
แซ่บค่ะ
สมแคว
ตัวนี้ไหม อยากกินหมูกระทะบอ
หมูกระทะไม่บ่อยากกินดอก ไม่อ่ะ อยากสิกินปิ้งหนูกับอ้ายมากกว่า
แล้วไม่นี่ อยากกินสเต็กบอ
สเต็กบ่สเต็กอ่ะ ไม่กับบ่อยากดอก ไม่อ่ะ อยากสิกินแก้วปลากระเดิดมากกว่า
ไม่อ่ะ ตอนแรกเนี่ย กินปลาข้อกับอ้ายบ่ละ
กินจ้ากิน
อ่ะ อ้ายป้อนให้
อุ๊ย อิจฉาไอ้ไม่ก็ไม่อินเด้เนาะ โอ้ย แถมทุกข์ก็ทุกข์ยากก็ยากแถมยังยากจนอีก โอ้ยอุ้ย นี่มันอันเดียวกันนี่ว่า เห็นสองคนมีความสุขแล้ว <laughs> ก็ดีขนาดไหนแล้วบ่คือข่อยเลย ข่อยน่ะมี ผัวรวย แต่ว่า <laughs> บ่แข็ง ไอที่
จ๋า
เอา <laughs> ไอที่เห็นอย่างว่าจ้า
เฮ้
<laughs> เห็นอย่างล่ะ
หวี
เห็นกระจับเอาติล่ะ
เม นี่หวีมันยังดีๆอยู่เลยทำไมไม่เก็บอ่ะ
โอ้ยไอที่อ่ะ
เอา
ที่จะไปไสเนี่ย
อ๋อก็พอดีวันนี้สั่งรถเกี่ยวข้าวลงนา30 ครั้งอ่ะว่าจะไปดูลูกน้องซะหน่อย ต้องรีบไปละ
โอ้ยไอที่ไหนไอที่ มือใดมือใดก็มีแต่เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาไม่เห็นว่าเกี่ยวให้ข่อยเลย ข่อยต้องมาเกี่ยวเองตลอดเลยอ่ะ
เป็นไดล่ะ
ไม่อย่าบีบแห้งเลยเด้อ
ฮะ เป็นหยัง
อันแอวนั่นเดี๋ยวบัดเดาของอ้ายมันสิเสียเด้อ
ไออิน มองนี้เนาะ
เออจ้า กระสันตอนแรกเนี่ย อ้ายขอนวดให้ใหม่เด้อ
เฮ้ยไออินนะ ไอแม่เป็นหยังล่ะนี่ฮะ หน้าตาแม่ เป็นตาบ่สดชื่นเถอะ อยากได้อีหยังล่ะไอแม่ เอ๊ะ ไอแม่นี่ก็มีครบหมดทุกอย่างแล้วเด้
แม่น
ว่าแม่นสิ รถจักรยานเด้
มีแล้ว
น่ะ รถสิบล้อ
มีแล้ว
ฮะ แมคโคร
มีแล้ว
นั่นนี่เบิดล่ะเอารถพ่วงเด้หั่น
รถพ่วงก็มีแล้ว
หรือว่าอยากได้ทองติ
ทองอ่ะข่อยอ่ะมีแล้ว
เอาแล้วอยากได้หยังล่ะซะ
ข่อย อยากได้อ่ะก็คือ ไออินนั่นล่ะ
อยากได้หน้าคือไอ้อิน
บ่แม
เอาอุ้ย
่น
โอ้ย นึกว่าแม่น
เราอยากได้อีหยังล่ะ
อยากได้ จังชี จังชี จังชี
อ๋อ อยากได้จังสิคืออ้าย
หูละ สั่นถาข้าวหนึ่งเด้อ บอกที่แรกก็จบแล้วเนาะ
เออ อยากได้แบบอ้ายบอกตรงๆเลยไม่ต้องไป เหงาดอก <laughs> เดี๋ยวเขาสิว่านิ้วล็อกนะเดี๋ยวเขาสิว่านิ้วอ้าย ได้หรือยังไหม
มาแล้วจ้าแอนแอนแอน อ่ะไอเม่เอาไปให้ไอที่เราเด้อรับรองเลยว่าเราอ่ะลืมรถเกี่ยวเข่าไปเล่นล่ะ
อีหลีติไอ้ไม่ไอ้อิน
โอ้ย ดังกอกดังไฟเมียกับบ่มาขึ้นมา กับบ่มาเฮ็ดเองให้ผัวนี่ละเว้ยโอ้โอ้ เมียกับบ่มานึ่งข้าวเองเนาะให้แต่ผัวนี่ละโอ้ย
จมจมจมเจ้านี่จมเถอะเด้อ
บ่ได้จมเลยล่ะ
เอาดังไฟบ่ได้ลูกอยู่ไม่สิอุ่นเข่านี่แหม
โอ้ยกะอ้ายก็เพิ่งออกมาเนาะก็แม่นแล้ว เช้าเมื่อกี้นี่เพิ่งยักไปต่อเวลายิงจุดโทษอยู่เนาะ <laughs> เอ้า พี่ทีมื้อนี้บ่ได้ไปซอยลูกน้อยเกี่ยวข้าวบ่
เอ้าก็ไปตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ตั้งแต่เช้าพุ่นน่ะ
ใส่กันมามามานั่งก่อนจ้ะ
เจ้านั่นน่ะไปตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
ปาด
นี่ครบหมดทุกอย่างแล้วเนาะเอ้ยเทิงเงินเทิงทองเทิงทรัพย์สินเนาะ แล้วก็ผัวที่ดี
ครบเลยบาทนี่ แต่ว่า เรื่องขยันเนี่ยสุดยอดอีหลี
ช่วงนี้อ่ะไอ้ขี้อ่ะเล่าร่างกายสุขภาพแข็งแรงดี เพราะว่าเพิ่นเนี่ยเกี่ยวหน้าหน่อยของข่อยอ่ะเบิดคืนเลย ยามเช้าอ่ะเพิ่นอ่ะก็ไปเกี่ยวหน้าใหญ่อีกแถมบอกกับลูกน้องว่าบ่ต้องเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดเอง
ปาด
แต่เรื่องนี้นี่ก็ต้องขอบคุณทั้งใหม่แล้วก็ทั้งทองอินด้วยนะ ที่ทำให้ไอ้น้องชายของพี่เนี่ยกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเลย
โอ้ยพี่ที ไม่ต้องขอบใจสุค่อยสองคนดอก
แล้วอย่างนี้จะขอบคุณใครล่ะ
DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส ช่วยให้ชีวิตครอบครัวขาดหายกลับขึ้นมาอีกเทื่อ
ห้องดีใช้ดีบอกต่อ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย 085-429-7111